ทุกวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้ยินคำว่า mindset เนี่ยนะครับถูกพูดถึงในสังคมไทยและในประเทศไทยเยอะมากๆนะครับคำว่า mindset ก็เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษ แต่ก็เอามาทับศัพท์พูดกันนะฮะอย่างแพร่หลายในบ้านเรา แต่คำถามก็คือ เรารู้กันไหมครับว่าที่จริงแล้ว mindset คืออะไร แล้วมันประกอบไปด้วยอะไรกันบ้าง วันนี้นะครับเราจะมาลองตีความให้คุณผู้ชมฟังดูนะครับว่า mindset นะครับในมุมมองของผมและในหลักการของ positive psychology นะครับ มันก็อาจจะแปลว่าอย่างนี้ก็ได้นั่นเองครับ แปลว่าอะไรล่ะครับ ติดตามชมกันต่อไปสิครับคำถามแรกเลยนะครับ ก็อยากจะถามคุณผู้ชมเนี่ยนะครับว่า mind ก็คือ mind ถ้าวันนี้ผมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับ ลองชี้ไปที่จุดจุดหนึ่งของร่างกายเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมหรือคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้เนี่ย จะชี้ไปที่ไหนครับ ลองชี้ดูสิครับ ลองทำดูตอนนี้เลยครับนะยังอีกยังไม่ชี้อีกนะฮะคุณผู้ชายก็ชี้ไปที่กล่องดวงใจ ใช้กล่องดวงใจเป็นตัวกำหนดชีวิตเยอะเหมือนกันนะครับพ่อคุณนะครับไม่รู้เมียจะเยอะไปไหนนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังชี้ไปนะครับหลักๆเลยเนี่ยนะฮะอยู่ที่ 2 จุดบนร่างกายครับ น่าสนใจนะครับ จุดที่1นั่นนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนกำลังชี้อยู่ก็คือหัวนั่นเองครับ ก็คือ the head พอไปถามชาวตะวันตกเนี่ยนะครับ where is the mind where is your mind นั่นเองนั่นนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับ ยังไม่มีใครบัญญัติไว้นะครับ แต่ส่วนมากแล้วชาวตะวันตกเนี่ยนะครับ ก็คือเจ้าของคำว่า mind เพราะเขาใช้ภาษาอังกฤษนั้น ก็จะชี้ไปที่ head ก็คือหัวสมองนั่นเองครับ ซึ่งก็ถูกนะครับ เพราะคำว่า mind ก็จะประกอบไปด้วย head นั่นเองนะครับ ก็คือหัวสมองนั่นเองครับ ในหัวสมองเราเนี่ยนะครับ มีอยู่ 3 ประการหลักๆ ที่จริงมีหลายอย่างนะครับ แต่วันนี้ผมขอนิยามให้มันฟังเข้าใจง่าย เราจะได้ตีความง่ายๆ เพื่อเราจะได้เข้าใจคำว่า mindset กันได้อย่างถ่องแท้ และใช้มันให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ head เนี่ยนะครับ อันดับที่ 1 เลยก็คือจะประกอบไปด้วยคำว่า knowledge ก็คือความรู้นั่นเองครับ ความรู้เนี่ยนะครับ เชื่อไหมครับว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับของ mindset เลยทีเดียวนะครับ เพราะถ้าคุณผู้ชมนะครับ มีความรู้ที่ทั้งหลากหลายและลุ่มลึกเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นมีโอกาสที่จะมี mindset ที่ดี แล้วก็จะมีชีวิตที่ดีกันต่อไปนั่นเองครับ แต่บางครั้งเนี่ยนะครับ หลายๆคนก็จะมี knowledge ก็คือความรู้ที่มีปัญหา 2 ปัญหานี้นะครับ นั่นก็คือ incorrect knowledge หรือ incorrect information ก็มีข้อมูลหรือความรู้เนี่ยนะครับที่ผิดนั่นเองครับ และบางคนก็จะมีอีกหนึ่ง in นะครับ ก็คือ incomplete information ก็จะเป็นข้อมูลหรือความรู้การศึกษาที่อาจจะยัง ไม่ครบถ้วนหรือไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับ บนพื้นฐานของความรู้ที่ไม่ถูกต้อง และไม่ครบถ้วนหรือไม่สมบูรณ์ ก็ต้องระวังกันดีๆนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมีการเซตนะฮะความรู้ของเราให้ถูกต้องและให้สมบูรณ์ครบถ้วน และให้หลากหลายและลุ่มลึก ใครที่มีความรู้นะครับ หรือข้อมูลที่ทั้งถูกต้อง และครบถ้วนและหลากหลายและลุ่มลึกก็คือมีทั้ง quantity หลากหลายและ quality ก็คือคุณภาพก็คือลุ่มลึกแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะมี mindset ที่ดี เพราะแน่นอนครับ เราพูดถึงคำว่า mindset เราก็จะไม่ลืมคำว่า set คำว่า set ก็คือการตั้งค่าหรือเป็นชุดนะฮะอะไรบางอย่างที่เรามี ย้ำกันอีกครั้งนะครับคำว่า set ก็คือการตั้งค่าหรือชุดอะไรบางอย่างที่เรามี เช่น gift set ใช่ไหมฮะหรืออาจจะเป็นเซตเมนูเป็นต้นถูกต้องไหมครับ อันดับที่2นะครับที่อยู่ใน head ก็คืออะไรครับ ก็คือ thinking ก็คือความคิดนะฮะหรือบางครั้งอาจจะเรียกว่า thoughts ก็ได้นะครับ ก็คือเป็นพวกความคิดที่มันโผล่เข้ามาในหัว หรือความคิดนะฮะหรือว่าจะเป็นพูดเรื่องของพวกมุมมองนะที่เรามีนะครับ ความคิดเป็น thinking เป็น idea เป็น opinion เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ mindset ที่มาจาก head นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับ ก็บางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้นะครับว่าความคิดความคิดเห็นนะฮะหรือไอเดียอันไหนจะดีกว่า อันไหนจะถูกต้อง อันไหนจะผิดเนี่ยนะครับ เพราะส่วนมากแล้วมันจะมีคำว่า subjective ก็คือมันเป็นแค่ความคิดเห็น แต่ถ้าเป็น objective ซึ่ง objective ก็จะแปลว่าวัตถุประสงค์ก็ได้ แต่ objective ก็จะเป็นคำตรงข้ามของคำว่า subjective ก็คือเป็นข้อมูลที่พิสูจน์กันได้นั่นเองครับ แต่มันก็จะมาจากส่วนของ mind ของเราก็คือจาก head นั่นเองครับ สุดท้ายนะครับก็คือ beliefs นั่นเองนะครับ beliefs ก็คือความเชื่อนั่นเองนะครับ ความเชื่อ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ใครที่มีความเชื่อที่อาจจะดีแล้วก็ถูกต้องนะฮะ หรือเป็นความเชื่อที่ดีมีประโยชน์ต่อตัวเองกับตัวเราหรือกับโลกมนุษย์ ก็มักจะมีชีวิตที่ดีและโอกาสที่ดีมากขึ้นนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณมีความเชื่อที่อาจจะแปลกๆ อาจจะมีความเชื่อที่ประหลาด อาจจะมีความเชื่อส่วนบุคคล ความเชื่อส่วนตัว ความเชื่อจากมุมมองหรือความคิดหรือความรู้ที่ตัวเองนั้นเรียนมา ก็นะฮะมันก็นานาจิตตังหรือว่าแล้วแต่ตัวท่านแล้วกันนะครับ แต่เป็นว่านะครับส่วนประกอบนะฮะของคำว่า head หลักๆ แล้วกันนะครับ ผมขอนิยามให้มันง่ายๆ ที่จริงย้ำกันอีกครั้งมันมีอะไรมากกว่านี้เยอะผมเข้าใจนะครับ บางท่านอาจจะทักท้วง แต่เพื่อให้เราเข้าใจง่ายกันก่อนเนาะ knowledge ก็คือความรู้แล้วก็ข้อมูล thinking ก็คือพวกความคิดความคิดเห็นไอเดียต่างๆนะครับรวมถึงนะฮะมุมมองใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายคือ beliefs ก็คือความเชื่อนั่นเองครับ ซึ่งเราก็ไปรับความเชื่อมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับแต่อาจจะไปดูจากสื่อที่เราเสพมามีคนมาบอก เราไปเข้ากลุ่มอะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวอาจจะเป็นความเชื่อที่เรามโนขึ้นมาเองก็ได้ แต่คำถามต่อไปนะครับ เมื่อกี้ตอนนี้ผมถามว่า where is your mind หรือ mind อยู่ที่ไหนนะครับ ปรากฏว่าผมเชื่อว่าพี่น้องหลาย ๆ ท่านชี้ไปที่ใจนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอเรามาลองดูนะฮะคำภาษาไทยนะครับกับคำภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าผมบอกว่า I changed my mind ภาษาไทยก็คืออะไรล่ะครับ ก็คือฉันเปลี่ยนใจน่าสนใจนะฮะนะครับ หรือ you have to be open minded ก็แปลว่าอะไรครับ คุณต้องเปิดใจ หรือแม้กระทั่งคำว่า understand ภาษาไทยคือเข้าใจ และคำถามคือแล้วใจอยู่ที่ไหน หัวใจมันคงจะไม่ได้อยู่ที่นี่หรือใจมันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วครับ แต่ใจมันอยู่ที่นี่นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับในอดีตเนี่ยตอนที่ชาวตะวันตกหลายๆท่านนะครับ ก็มาบอกกับคนไทยคนเอเชียว่า the mind is the head ปรากฏว่าก็น่าจะมีชาวไทยหรือชาวเอเชียไม่น้อยนะครับที่ทักท้วงไปว่า no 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 the mind นี่นี่นี่ for me นะ is the heart นั่นเองนะครับ ก็คงจะมีการถกเถียงกันสุดท้ายนะครับเขาก็แอบคิดกันนะครับว่าเออถ้ามาวิเคราะห์กันดูแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จริงนะ ที่จริงแล้วหัวใจเนี่ยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ mindset ได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยอยากจะบอกนะครับว่าที่จริงแล้วถ้าถามผมนะกับหลายๆ คนที่อยู่ในวงการเขาเรียกว่า positive psychology mindset coaching อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ชีวิตมนุษย์นั้นดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ results ก็คือผลลัพธ์ หรือ relationship ก็คือความสัมพันธ์นะครับ process ก็คือกระบวนการหรือ feeling ก็คือความรู้สึกอ๋อพอพูดถึงความรู้สึกนี่แหละครับ ก็คือปัจจัยต่อไปของคำว่า heart นั่นเองครับ so heart เนี่ยนะครับก็คือหัวใจนั้นนะครับ ถ้าถามผมก็อาจจะมีนะครับปัจจัยดังต่อไปนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือ feelings ก็คือความรู้สึกที่เรามีนั่นเองครับ เรามีความรู้สึกอะไรกับนะสิ่งที่อยู่รอบๆตัว มีความรู้สึกอะไรกับตัวเรา และเป็นความรู้สึกบวก หรือความรู้สึกลบนะฮะ และมีความรู้สึกบวกมากกว่า หรือความรู้สึกลบมากกว่า ก็เป็นตัวจุดชนวนนะฮะ หรือเป็นปัจจัยสำคัญของการตั้งค่าหรือชุด mindset ของเรานั่นเองครับ ดังนั้น feelings นะครับ คุณผู้ชมเองก็จะต้องไปเช็คดีๆนะครับว่าความรู้สึกที่เรามีเนี่ยนะครับ เป็นความรู้สึกนะเขาเรียกว่าลบหรือบวกนั่นเองนะครับ ถ้าวันนี้ผมจะมอบเนี่ยนะฮะสี่คำภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นคำภาษาไทยเป็น 4 กอเพื่อวิธีการจำง่ายๆนะครับ เช็คความรู้สึกลบ 4 ความรู้สึกนี้นะครับ แล้วพยายามลบมันออกไปจากร่างกายให้เร็วที่สุดให้จงได้นั่นเองครับ อันดับที่1นะครับ A ที่1เนี่ยนะครับก็คืออะไรครับ ก็คือ angry angry ก็คือโกรธนั่นเองครับนะฮะ angry ก็คือโกรธนะกอที่หนึ่งก็คือความโกรธ ถ้าเรารู้สึกเราโกรธตัวเอง โกรธเหตุการณ์ โกรธใครนะฮะ เราอยู่ในภาวะลบแล้วครับ เราต้องใช้หลักการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ภาษาอังกฤษคือ start stay stop นั่นเองครับ start stay stop นะฮะ คือมันเริ่มและมันก็จะอยู่ แต่คนที่จะ stop มันได้ไม่ใช่ปัจจัยภายนอก ไม่ใช่สิ่งข้างนอกนะครับ คนที่จะ stop มันได้ที่แท้จริงคือตัวเรานั่นเองครับ กอที่2เนี่ยนะครับก็คืออะไรฮะก็คือนะกลัวครับก็คือ fear fear นะครับเราก็เคยพูดไปแล้วนะครับใน EP ก่อนๆหน้านี้ใน Words for Life by Ajarn Chris ศัพท์เพื่อชีวิตของเราเนี่ยนะครับว่า fear นะฮะก็คือความกลัว ซึ่งความกลัวหลายๆ ครั้งก็ไม่ได้มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็ไม่ได้จำเป็นกับชีวิตของเรา ปรากฏว่ามันเป็น mindset ที่เป็นตัวถ่วง มันเป็นเซตหรือชุดนะฮะชุดความรู้สึกนะฮะหรือเป็นการตั้งค่านะครับความรู้สึกที่ผิดนะฮะซึ่งมันไม่จำเป็น เพราะที่จริงแล้วถ้ามันไม่ตายที่อย่างที่ผมพูดไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปลองดูก็ได้ใน Words for Life ศัพท์เพื่อชีวิตใน EP 1 เลยนะครับ ว่า fear คือความกลัวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องถามตัวเองว่า เอ๊ะตายหรือเปล่า เจ็บไหมป่วยหรือเปล่า เสียเงินทองมากมาย ติดคุกผิดกฎหมายทำให้ใครเดือดร้อน ถ้ามันไม่ได้มีปัจจัยพวกนี้เลยที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วถ้าคุณผู้ชมรู้สึกก็กำลัง fear คือกลัวอยู่ ก็ต้องใช้หลักการเดิมคือเฮ้ยกำลังกลัวอะไรบางอย่างนี่จำเป็นไหมตายไหมไม่จำเป็นนี่เฮ้ยหยุดเลยนะครับ start stay stop หยุดความกลัวของเราให้ได้ให้ทัน ตระหนักรู้รู้ทันจิตของเราก็จะสำคัญมากๆนั่นเองครับ อันดับต่อไปนะครับก็คือ กอที่3นะฮะก็คืออะไรนะครับก็คือคำว่าเกร็งนั่นเองครับหรือผมจะใช้เป็นตัวแทนของคำว่า stressed นั่นเองนะครับ stressed ก็คือเครียดหรือเกร็งนั่นเองนะครับเรา นะฮะเราเกร็งแล้วเราเครียดเราเครียดแล้วเกร็งอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรารู้สึกเครียดนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งความเครียดก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่าถามว่าเวลาเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วคุณเครียด ถามว่าความเครียดจะช่วยให้มันเกิดภาวะที่เกิดการไขปริศนาหรือลดนะฮะอาการต่างๆ หรือสามารถที่จะทำให้มันแก้ปัญหา หรือผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ไหมครับส่วนมากแล้วความเครียดก็ไม่ได้ช่วยให้ผ่อนหนักให้เป็นเบา หรือไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา หรือไม่ได้ช่วยหาทางออกนะครับ ปรากฏว่ามันจะช่วยทำให้มันยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีกนั่นเองครับ ดังนั้น stress หรือความเครียดความเกร็งนะฮะก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นก็ถ้ารู้สึกตัวให้กำลังเครียดกำลังเกร็งเกร็งไปเพื่ออะไร กลัวเพื่ออะไรกลัวแล้วได้อะไร โกรธแล้วได้อะไรนะฮะสุดท้ายนะครับกอที่4นี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ส่วนมากจะมาจากนะฮะโกรธนั่นนะฮะก็คือคำว่าเกลียดนั่นเองครับนะเกลียดนะฮะก็คือ hate นั่นเองครับถ้านะครับคุณเกลียดอะไรบางอย่างนะครับ เยอะไปและง่ายจนเกินไป อันนี้ไม่ได้เป็น mindset ที่ดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่เราจะต้องเกลียด และบางครั้งเราไปเกลียดอะไรที่มันไม่จำเป็น แล้วเราอาจจะเกลียดอะไรบางอย่างที่ที่จริงแล้วมันอาจจะดีกับเรา หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ แต่เราดันไปเจออะไรครับ incorrect หรือ incomplete knowledge หรือ information อะไรบางอย่างถูกไหมฮะหรือเราก็ไปมโน ไปมีความคิดเห็นไปมี thinking มี belief อะไรแปลกๆพอเรามี thinking นะฮะแปลกๆ หรือผิด แล้วเราก็มี belief ที่ผิดเนี่ยนะครับบางครั้งก็ทำให้เราก็เกิด feeling ที่แย่นั่นเองครับ Heart ก็จะประกอบไปด้วยอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ emotions ก็คืออารมณ์ feelings and emotions จะแตกต่างนิดนึงครับ ก็คือ feelings นะครับจะอยู่ข้างใน แต่ emotions จะเป็นอารมณ์ที่เราแสดงออกหรือถ่ายทอดออกมานะครับ ซึ่งแน่นอนครับ emotions นะครับมันก็มาจากคำว่า energy plus motion energy plus motion ก็คือพลังงานที่เคลื่อนไหวออกมาจากร่างกาย ดังนั้นอยากจะบอกนะครับว่าใครที่มีอารมณ์นะฮะที่ดีก็คือการแสดงออกทางกาย ไม่ว่าจะเป็นทางสีหน้าทางน้ำเสียงทางลีลาท่าทางลีลาท่าทางนะครับกับนะฮะกับกิจกรรมหรือพฤติกรรมต่างๆ นั้น สำคัญมากๆนะครับต่อการมี mindset ที่ดีนั่นเองครับ ดังนั้น heart ก็จะประกอบไปด้วย emotions ก็คือ energy plus motion สุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือถ้าถามผมเรื่องของ heart จะมีเรื่องของ relations หรือ relationships นั่นเองครับก็คือความสัมพันธ์ แล้วมันเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ ไม่ใช่กับความสัมพันธ์กับคุณกับคนอื่นนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับตัวคุณนั่นเองครับ I know me, I love me, I like me นั่นเองครับนะ I respect me, I am proud of me นั่นเองครับ เราต้องภูมิใจนะฮะรักตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง มั่นใจในตัวเองนะครับมากขึ้น แต่หลายๆคนนะครับก็มีความสัมพันธ์ความรู้สึกที่ไม่ดีกับตัวเอง นะฮะแล้วก็บางครั้งก็มีความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่ไม่ดีกับหลายๆอย่าง เช่น หลายๆคนอยากจะเรียนภาษาอังกฤษ ก็ไปมัวแต่นะครับใส่แต่อะไรครับ knowledge เข้าไปนะฮะในหัวกระบาลใช่ไหมแต่ลึกๆไม่ได้ชอบนะฮะภาษาอังกฤษนะฮะไม่ได้มีความสัมพันธ์นะที่ดีกับภาษาอังกฤษ ไม่ได้มีอารมณ์ที่จะแสดงออกมากับภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ต่อให้เรียนไปแค่ไหนก็เสียดายตังค์เสียดายเวลา เพราะได้ head แต่ถ้า heart ไม่มาก็จบนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นถ้าใครกำลังจะทักท้วงว่า mindset ไม่เกี่ยวกับ heart มันต้องเกี่ยวกับ head อันนี้เดี๋ยวผมจะมีให้ดูอีกตัวอย่างนะครับว่ามันต้ององค์ประกอบทั้ง 3 อย่างนี้นั่นเองครับดังนั้น heart ก็จะมีอะไรครับ feelings emotions แล้วก็ relationships นั่นเองครับ แน่นอนครับมันต้องมีอะไรอื่นๆ ปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับ แต่ให้เราเข้าใจง่ายจำได้ง่าย ๆ ส่วน H ที่3เนี่ยนะครับ หรือ H ที่ 3 ไม่ใช่ H อีหยังหรือ H ชูนะครับ H ชูแหมจามไปไหนนั่นนะครับ ก็คือ hands hands ก็คือมือนั่นเองครับ Now การกระทำนะก็คือ actions นะครับที่เราทำอยู่ทุกๆวันนะฮะ behavior ก็คือพฤติกรรมนะฮะมีคนถามว่า actions กับ behavior จะแตกต่างกันไหมก็อาจจะแตกต่างนิดนึงคือ actions อาจจะเป็นสิ่งที่เราทำโดยที่เรามีความตระหนักรู้ว่าเรากำลังทำอะไร แต่ behavior อาจจะเป็นพฤติกรรมที่เราอาจจะเป็น subconscious เป็นจิตใต้สำนึกที่บางทีเราก็ไม่รู้ตัวเรากำลังทำอะไรอยู่ก็มีได้นะครับนะฮะอย่างเช่นมีคนถามยังไงคะอย่างเช่น การขับรถแต่เราไม่ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วเราทำได้อย่างเป็นอัตโนมัตินั่นเองครับเขาเรียกว่า behavior และสุดท้ายนะครับตัวแทนของ hands ก็คือ speech ก็คือคำพูดดังนั้นก็อยากจะบอกนะครับว่า head, heart and hands นะครับมันก็คือต้นตอของ mindset สิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ mindset ซึ่งมันก็จะเป็นผลกระทบนะฮะจาก set ก็คือการตั้งค่า ของเราไม่ว่าเราจะตั้งค่าหัวสมองคือที่ความรู้ความคิดความเชื่อ เราจะตั้งค่าหัวใจที่ความรู้สึกอารมณ์และความสัมพันธ์ หรือเราจะตั้งค่าทั้งมือของเราคือกิจกรรมนะฮะก็คือกิจกรรมนะฮะการกระทำพฤติกรรมและคำพูดของเรา มันจะสะท้อนกลับมาให้เห็นนะครับว่าเรานั้นมี mindset อะไร คือเรามีชุดอะไรอยู่ในตัว และเราถูกตั้งค่ามาอย่างไร ดังนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าที่จริงแล้ว คนที่จะมีความสุขและความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยนะครับ จะต้องมี mindset ที่ดี และหลายครั้งมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับนะฮะสิ่งแวดล้อมสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งพวกนั้นก็มีประโยชน์ ซึ่งพวกนั้นก็มีผลกระทบ อันนั้นผมไม่เถียงอันว่าจะแน่นอนสำคัญมากๆ แต่ทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ตัวของเรานั่นเองครับว่าเราจะมีการตั้งค่า และเราจะมีชุดนะก็คือเซตนั้นนะครับที่ดีมากน้อยแค่ไหน ใครที่ถูกตั้งค่ามาดี หรือใครที่มีชุดนะฮะที่มีทั้ง quality ก็คือคุณภาพ และมี quantity ก็คือความหลากหลาย คือพูดง่ายคือมีนะฮะทั้งของดีและเยอะนะครับ ใน mindset คือไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่ดีและเยอะนะครับ มีความคิดที่ดีและเยอะ มีความเชื่อที่ดีและเยอะ มีความรู้สึกที่ดีและเยอะ มีอารมณ์ความสัมพันธ์ที่ดีและเยอะนะครับ มีการกระทำที่ดีและเยอะ มีพฤติกรรมที่ดีและเยอะ แล้วก็มีคำพูดที่ดีและหลากหลายและเยอะเนี่ยนะครับ มันก็จะส่งผลนะครับให้คุณนั้นไปเกิดนะฮะพลังนะฮะในโลกของเรา แล้วพอคุณส่งพลังนะทั้ง head heart and hand ที่ดีออกไปในโลกนั้นนะครับ ไม่ช้าก็เร็วก็คือ sooner or later ไม่มากก็น้อย more or less ไม่ชาตินี้ก็ต้องไปชาติหน้านะครับ แต่หวังว่าจะเป็นชาตินี้แล้วกันนะครับใจเย็นๆนะครับ บางคนบอกทำดีไม่เห็นได้ดี ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ ลองคิดดูสิครับว่าทำดีไม่เห็นได้ดี แต่ก็ได้เฉยๆ แต่ลองทำชั่วหรือทำไม่ดีสิครับ มันอาจจะเลวร้ายคูณ 3 ก็ได้นึกออกไหมฮะ ดังนั้นอยากจะบอกนะครับว่าถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดี อยากจะมีเรื่องราวที่ดีเนี่ยนะครับ ในการใช้ชีวิตบนโลกของเรา ทุกอย่างอยู่ที่การตั้งค่า head heart and hands ของท่านนั่นเองครับ ดังนั้นวันนี้ขอนำเสนอนะครับว่า reset your mind to find your way reset your mind to find your success reset your mind to find your happiness นั่นเองครับ และนี่ก็คือคำดีๆจาก Words for Life ศัพท์เพื่อชีวิตกับผม Ajarn Chris นะครับ อย่าลืมนะครับว่าคำพูดเปลี่ยนความคิด ความคิดก็เปลี่ยนความรู้สึก ความรู้สึกก็เปลี่ยนคำพูด คำพูดก็เปลี่ยนการกระทำและแน่นอนครับ ทุกอย่างที่เราพูดมาตรงนี้ก็จะไปเปลี่ยนชีวิต และก็ไปเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นที่ที่ดีขึ้นได้นั่นเองครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับว่าทุกอย่างเริ่มที่ตัวคุณครับ ไปลองทำให้ตัวเองนั้นมี mindset ที่ดี และส่ง mindset ที่ดีของเราเนี่ยนะครับ ออกไปให้กับนะให้กับคนรอบๆข้าง ตัวอย่างที่ดีนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมลืมพูดไปก็คือคำว่า service mind คนที่มี service mind ไม่ได้เป็นแค่ความคิดแล้วเห็นไหมไม่ได้เป็นแค่ความรู้ถูกต้องไหมฮะมันคือความรู้สึกไหมมันคืออารมณ์ที่แสดงออกมาไหมมันคือความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนที่เราจะต้องไป service ไหมมันคือการกระทำไหมมันคือคำพูดไหมนะครับตัวอย่างที่ดีนะครับคือถ้าใครมีประสบการณ์ของการขึ้นเครื่องบินหรือสายการบินของเอเชีย การบินไทยก็รวมอยู่ในนั้นนะครับสิงคโปร์แอร์ไลน์หรือแม้กระทั่งพวกสายการบินของพวกตะวันออกกลางที่เขาจ้างคนเอเชียไปทำกันเยอะ เราจะเห็นได้นะครับชัดเจนมากๆว่ามี Service Mind ที่ดีกว่าพวกสายการบินที่อยู่ที่อเมริกา อันนี้ก็ไม่ได้เหมารวมนะครับ ก็คนอเมริกาสายการบินอเมริกาบางครั้งก็อาจจะดี แต่เห็นกันมาเยอะจนสามารถที่จะเหมารวม แล้วก็ไม่ได้เหมารวมจากการมโน แต่เป็นการเหมารวมเล็กๆนะครับ จากการดูสังเกตสอบถาม แล้วก็เก็บข้อมูลนะฮะเชิงลึกและก็ในระยะเวลานาน แล้วก็เห็นสถิติที่ชัดเจนนะครับว่า Service Mind ของนะฮะสายการบินเอเชีย น่าจะดีกว่าสายการบินทางแถบอเมริกากันใช่ไหมหรือเปล่า เห็นไหมครับ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาทำอะไร เขาพูดอะไร เขามีความสัมพันธ์ความรู้สึกอะไรที่จะมอบให้กับเรา แล้วเขามีความคิดความรู้ข้อมูลที่จะมอบอะไรให้กับเรานั่นเองครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ Service Mind ถูกต้องไหมครับ โอเค ดังนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่าคำว่า mindset นั้นคืออะไรแหมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปรีบตั้งค่า mindset ของเราใหม่ reset your mind to find your way, reset your mind to find your success, reset your mind to find your happiness และรับรองครับว่าคุณจะเริ่มเห็นนะครับชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ results ก็คือผลลัพธ์และ relationships ก็คือความสัมพันธ์ คุณจะได้มี reality ที่ดีขึ้นนั่นเองครับ และอย่าลืมนะครับ นี่ก็คือ Words for Life ศัพท์เพื่อชีวิตกับผม Ajarn Chris อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับผม เพราะว่านะครับผมเชื่อว่าการส่งคลิปของผมไปให้กับเพื่อนๆที่จะได้พลังงานดีๆ ความคิดความรู้สึกดีๆ จากคลิป Words for Life ของเรา น่าจะเป็นการเหมือนกับนะทำบุญทำทานชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ